แต่เบนซ์สั่งท่อแล้วเว้ย
ท่ออะไร
ที่เป็นแป๊บตรงอ่ะ เนี่ยมันดังอ่ะใช่ป่ะพี่มันจะ
ไปเดินเดินมา
ใช่ใช่ใช่
ดังแบบนี้ เพื่อ แม่งน่ารำคาญเลย
ดังเป็นเรือเลยนะ
เมาสัตว์ด้วย เดี๋ยวนี้เมาสัตว์ด้วย
ว่ามีมีไฟหน้ามอคุณดูแล้ว
คืนนี้เหรอ
เออลาขับไง
รถในหออะ ต้องมีเป็นร้อยมั้งอ่ะคืนนี้เชื่อกูเถอะ แต่ละคนซะด้วย ไม่ไปลงเล่นตรงไหนก่อนได้วะ
ฮะ
สองคนก็ยกขึ้นได้นะเนี่ย
เมืองทองไง
สองคนก็ยกได้นะ
โล่งๆเออ
ไปไหมสองคนเรา
เทสเลยเหรอ่ะ
ดูมัน
เมืองทองให้เข้าเปล่า
คนจริงๆคนเดียวก็ยังยกไหวเลยยกง่ายยกง่ายกว่ามอไซค์อีกนะ
เอาหัว เอาหัวขึ้นมาก่อนแล้วยก
ใช่
เออเพราะมีสี่ล้อไง
เออ
ยกง่ายกว่ามอไซค์อีก